นางณัฐยาจิตเกาะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการมอบสิ่งของบริจาคและอุปกรณ์การเรียนตามโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียนประจำปี 2565 ที่โรงเรียนบ้านเกศสุตาประชาอุปถัมภ์ตำบลบ้านตะโกอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนางสาวภัทธิราขุนชะหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์นางสาวนิ่มนวลปานทองผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดบุรีรัมย์นางสิรินุชนบตะลุงนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการนางจีรนันท์นำปัญญาเคหะจังหวัดบุรีรัมย์และหัวหน้าส่วนราชการอำเภอห้วยราชร่วมมอบในครั้งนี้ ทั้งนี้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์มีการดำเนินโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียนประจำปี 2565 ในการจัดกิจกรรมมอบสิ่งของบริจาคและอุปกรณ์การเรียนให้แก่เด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษาโดยกรมกิจการเด็กเยาวชนร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายดำเนินโครงการเพื่อสนับสนุนให้มีการส่งต่อแบ่งปันสื่อการเรียนรู้อุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มด้อยโอกาสเพื่อช่วยให้เด็กได้กลับมาเรียนอีกครั้งโดยการรับบริจาคสิ่งของเพื่อเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสต้อนรับการเปิดภาคการศึกษาจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมส่งต่อโอกาสการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันและการร่วมบริจาคสิ่งของโดยไม่รับเงินบริจาคขณะที่การ kick off เปิดตัวโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียน Back to School เมื่อวันที่ 21 มีนาคมและเปิดรับบริจาคสิ่งของระหว่างวันที่ 21 มีนาคมจนถึง 31 พฤษภาคมขณะนี้ได้รับการบริจาคสิ่งของอุปกรณ์การเรียนตามโครงการแล้วคิดเป็นมูลค่าจำนวน 77,327 บาทเพื่อมอบให้แก่เด็กด้อยโอกาสที่เป็นนักเรียนที่ศึกษาอยู่ในระบบซึ่งขาดแคลนอุปกรณ์สนับสนุนการศึกษาซึ่งผ่านการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1-4 และในวันนี้ได้ทำการมอบให้กับจำนวน 3 โรงเรียน โรงเรียนละ 12 คน รวมทั้งสิ้น 36 คน